สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูตาอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูตาก็จะมาสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป.6 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมด้วยคือเรื่องสารอาหารนะคะ วันนี้เดินทางมาถึงชั่วโมงที่ 7 ของเรื่องสารอาหารนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาไปเรียนเกี่ยวกับหัวข้อสารอาหารกับพลังงานนะคะ แต่ก่อนจะขึ้นเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตทบทวนเนื้อหานะคะ เรื่องสารอาหารที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ในหลายๆชั่วโมงก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวสไลด์นี้นะคะ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ คุณครูจะขออนุญาตทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเอาเรื่องนี้ไปปรับใช้ว่าเราควรได้รับพลังงานเท่าไหร่ในแต่ละวัยนะคะ หรือว่า ในแต่ละกิจกรรมนะคะ ที่เราใช้ในแต่ละวันเราควรได้รับพลังงานจากอาหารเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูอยากให้นักเรียนจำภาพนะคะ mind mapping อันนี้ว่า อาหารนะคะ อาหารก็คือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าว มันไก่ เป็นก๋วยเตี๋ยว เป็นขนมหวานเนี่ย เราเรียกว่าเป็นอาหาร คือสิ่งที่เราทานเข้าไปแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย หลังจากนั้นเมื่อผ่านกระบวนการย่อย มันจะได้สารเคมีนะคะ สารเคมีที่เราเอาไปใช้ในร่างกายของเรา เราเรียกสารเคมีพวกนี้ว่าสารอาหารนะคะ เราเรียกมันว่าสารอาหาร ซึ่งสารอาหารมันแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆ คือกลุ่มสารอาหารที่ให้พลังงานนะคะ ได้แก่เจ้าคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็จะพบในพวกแป้งน้ำตาลนะคะ แล้วก็โปรตีนพบในเนื้อในนมในไข่ แล้วก็ไขมันพบในพวกไขมันพืช ไขมันสัตว์นะคะ แล้วก็กะทินะคะ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ไม่ให้พลังงานนะคะ แต่ร่างกายขาดไม่ได้ก็คือพวกแร่ธาตุ วิตามิน แล้วก็น้ำ ตรงผังนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูพูดตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ พูดตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ทีนี้พอ มาถึง ในเรื่องของ ความเขาเรียกว่าอะไร ความรู้สมัยก่อนนะคะ เมื่อก่อนถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะ สมัยนานมาละ หลายปีมาละนะคะ เราจะเรียนว่าอาหารมีทั้งหมด 5 หมู่ หมู่ 1 ได้แก่คาร์โบไฮเดรต หมู่ 2 โปรตีน อันนี้ถือว่า เป็นความรู้ที่ ยกเลิกไปหรือว่าเปลี่ยนแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากอาหารบางอย่าง พอเรากินเข้าไปมันไม่ได้ให้สารอาหารอย่างเดียว อย่างเช่นข้าว เราบอกว่าหมู่ที่1คือพวกอะไรคะ คาร์โบไฮเดรตมาจากข้าว จริงๆแล้วถ้าเราทานข้าวนอกจากเราได้คาร์โบไฮเดรต ข้าวบางอย่างมันมีทั้งโปรตีน มีแร่ธาตุ มีวิตามิน และมีน้ำอยู่ในนั้น จริงๆเรากินข้าวอย่างเดียว เราได้สารอาหารครบ5หมู่ เขาก็เลยยกเลิกการเรียกว่าหมู่1คาร์โบไฮเดรต หมู่2โปรตีน ไม่เรียกแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะเรียกอาหาร 5 หมู่ ให้ใช้ว่าหมู่นมนะคะ หมู่นมก็คือถ้ากินอาหารพวกนมไข่เนื้อสัตว์เมล็ดถั่วแห้งงาพวกนี้อยู่ในหมู่นมนะคะ แต่ให้สารอาหารนะให้ได้ทั้งโปรตีนไขมันวิตามินเกลือแร่และน้ำเห็นไหมคะ ให้ได้ครบเลย หรือจะเรียกว่าหมู่ข้าว หมู่ข้าวคือมีแป้งมีน้ำตาลมีเปลือกมีมัน หมู่ผลไม้ก็ตระกูลผลไม้ต่างๆ ส้มแอปเปิลนะคะ หมู่ผักก็คือผักใบเขียว ผักคะน้าอะไรก็ว่าไป หมู่น้ำมันและไขมันจากพืช ถ้าเราจัดอาหารตามหมู่ให้เลิกเรียกว่าหมู่1คาร์โบไฮเดรตหมู่2โปรตีน ให้แทนว่าหมู่นมหมู่ข้าว หมู่ผักผลไม้แบบนี้ โอเคนะ อันนี้คือความรู้ใหม่ของกรมอนามัยนะคะ ของกระทรวงสาธารณสุข ได้อธิบายมาใหม่ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจตรงกันว่า เรากินอาหารหนึ่งอย่าง แต่เราได้รับสารอาหารที่หลากหลาย เพราะฉะนั้นนะคะแยกให้เข้าใจตรงกัน เพราะว่าสารอาหารที่เราบอกไปทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินเกลือแร่แล้วก็น้ำเราจะได้รับจากอาหารทุกชนิดที่มันมีนะคะ โอเคนะตัวนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเข้าสู่เรื่อง อาหารกับพลังงานแล้วนะคะเข้าสู่เนื้อหานะคะ สารอาหารกับพลังงานนะคะ วันนี้คุณครูมี เขาเรียกว่าแผนภาพนะคะ แผนภาพแสดงพลังงานในอาหารที่เรากินในแต่ละมื้อของเราว่าพอเรากินอาหาร1มื้อ1จานเข้าไป มันมีพลังงานเท่าไหร่นะคะ แล้วถ้าเรากินออกไปแล้วเราไม่เกิดการเคลื่อนไหวของร่างกาย มันจะเกิดไปสะสมในร่างกายของเราและเกิดโทษกับเราอย่างไรนะคะ คุณครูยกตัวอย่างอาหารบางอย่างแล้วกันเนาะ นักเรียนสนใจอะไรหรือชอบทานอาหารอะไรก็สังเกตบนจอนะคะ คุณครูจะพูดบางอย่างเนาะอย่างแรกเลยพิซซ่านะคะ พิซซ่าเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดชนิดหนึ่ง 1ถาดของพิซซ่าถ้าเรากินคนเดียว1ถาดนะคะ เราจะได้รับพลังงานถึง 876 กิโลแคลอรี่ เห็นไหมคะ ถาดเดียวนะ ไอ้กิโลแคลอรี่นี่คือค่าพลังงานที่เราได้จากอาหาร ยังจำได้ไหมคุณครูเคยพูดไว้ว่า ถ้าเราทานคาร์โบไฮเดรต1กรัม จะให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ ถ้าเราทานโปรตีน 1 กรัม จะให้พลังงาน 4 กิโลแคลอรี่ แต่ถ้าเราทานไขมัน 1 กรัม จะให้พลังงานเท่าไหร่นะ 9 กิโลแคลอรี่ นั่นแหละ ทีนี้เวลาที่เรากินอาหาร เราไม่ได้กินเฉพาะคาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวถูกไหมคะ เราจะปรุงอาหารเป็นจานๆ มันมีทั้งโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต วิตามินเกลือแร่ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพลังงานที่เอามาอยู่ในอาหาร1จานมันเลยเป็นไง เป็นหลักร้อยกิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานอาหารอะไร เราควรคำนึงถึงพลังงานที่เราจะได้รับว่ามันเกินความจำเป็นของร่างกายเราหรือเปล่า นี่เพียงหนึ่งตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างว่าพิซซ่า1ถาดขนาดถาดกลางด้วยนะคะลูก ให้พลังงาน 876 กิโลแคลอรี่ โอ้โห มื้อเดียวถาดเดียวอิ่มได้ทั้งวันนะคะ หรือว่าเป็นอาหารที่เราทานบ่อยๆนะคะ ทานบ่อยๆอะไรดี กะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ 1 จานนะ เราไปสั่งแม่ค้ากะเพราไก่ไข่ดาว 1 จาน นี่จ่ายไปเลย 30 บาท แต่พลังงานที่ได้รับเป็นไงคะ 630 กิโลแคลอรี่ เยอะไหมคะ ฟังดูก็ เอ๊ะ ไม่เยอะเท่าไหร่ได้อีกนะ ใช่ไหม แต่อันนี้คือ 1 มื้อ ถ้าวันนี้เรากินเช้าเรากิน 630 กิโลแคลอรี่ กลางวันอยากกินอะไรดีคะ ข้าวหมูแดง กลางวันอยากกินข้าวหมูแดง ได้พลังงานเท่าไหร่คะ 1 จาน 540 กิโลแคลอรี่ โอ้โห บวกกันนี่พันกว่าแล้ว ใช่ไหมคะ แค่ 2 มื้อเองนะ นี่ยังไม่นับมื้อเย็นเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเกินพลังงานที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ ส่วนข้างล่างนี้คือ 10 กิโลในที่นี้ หมายถึงถ้าเรากินกะเพราไก่ไข่ดาว 1 จาน เราจะเอาพลังงาน 630 กิโลแคลอรี่ออกจากร่างกายเรา เราไปวิ่งแค่ 10 กิโลเองค่ะนะคะ แต่ถ้าเรากินข้าวหมูแดง 1 จานได้พลังงาน 540 กิโลแคลอรี่ เราต้องวิ่ง 8.7 กิโลเมตร ไหวไหมเนี่ย มันคุ้มกันไหมคะ กินขนาดนี้ อ่ะ นี่มาดูอาหารโปรดคุณครูกาแฟนะคะ กาแฟ 1 แก้วนะคะ แค่กาแฟนะ ของหวานนิดหน่อย 115 กิโลแคลอรี่ คุณครูต้องไปวิ่ง 1.8 กิโลเมตร โอ้โห ไหวไหมคะ แค่ดูก็เริ่มตระหนกตกใจเริ่มกลัวใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูพาไปดูนะคะ ว่าเรามีหลักคิดยังไงในการเลือกบริโภคอาหารให้เหมาะสมกับเพศกับวัยและกิจกรรมที่เราทำนะคะ อ่ะ ทีนี้ดูก่อนนะคะ เขาบอกว่าอาหารและพลังงานที่ร่างกายเราต้องการเนี่ย จริงๆแล้วในแต่ละคนนะคะ ในรูปนั่นเนี่ยจะเห็นว่ามีแตกต่างกันนะคะ มีเพศก็แตกต่างนะคะ เพศหญิงเพศชายนะคะ วัยนะคะ วัยก็แตกต่าง มีวัยเด็ก มีวัยรุ่นนะคะ มีวัยรุ่น มีวัยทำงาน แล้วก็มีวัยชรา ก็แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะกินอาหารนะคะ ในแต่ละบุคคลมันอาจจะมีความไม่เท่ากันนะคะ ต้องคำนึงถึงความแตกต่างในเรื่องของเพศ วัย และกิจกรรมที่ทำ ถ้าคนบางคนชอบออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องการพลังงานใน1วันที่มากกว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย พอจะเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานอะไรเราต้องดูความแตกต่างในเรื่องเพศ วัย กิจกรรม แล้วก็เลือกให้เหมาะสม อย่าให้มากเกินไป ถ้ามากเกินไปพลังงานมันจะเก็บสะสมกลายเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรานะคะคุณครูมีตารางอีกหนึ่งตารางให้ดู อันนี้เป็นตารางเปรียบเทียบนะคะว่าถ้าคนเรามีอายุที่แตกต่างกันนะคะ จะต้องการพลังงานใน1วันเนี่ยเท่าไหร่ อย่างเช่นวัยเด็กนะคะ วัยเด็กถ้าอายุอยู่ที่ประมาณ 7-9 ปีนะคะ ใน1วันทั้งวันเนี่ยต้องการพลังงานอยู่แค่ 1,900 กิโลแคลอรี่นะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กเหมือนกันแต่อายุเพิ่มขึ้นมาเป็น 10-12 ปี จะต้องการพลังงานอยู่ที่ 2,300 กิโลแคลอรี่นะคะคุณครูพูดเฉยๆเนาะนักเรียนฟังเพื่อที่ไม่ได้จำนะคะ แต่ฟังเพื่อให้เข้าใจว่าคนในแต่ละวัยนะคะ หรือว่าเพศเนี่ย มันมีความต้องการพลังงานในแต่ละวันที่ต่างกันคุณครูเปรียบเทียบอย่างนี้ละกัน สมมติเด็กนักเรียนป.6 นะคะ อายุอยู่ที่ 12 13 เนาะ ประมาณ 12 13 นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชายเด็กอายุ 13 นะคะ ต้องการพลังงาน 2,800 กิโลแคลอรี่ ในเพศชายนะคะ อยู่ในห้องเดียวกัน แต่ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงป.6 อายุ 13 ปีเหมือนกันนะคะ แต่เป็นไงคะ ต้องการพลังงานเพียงแค่เท่าไหร่ 2,355 กิโลแคลอรี่ นักเรียนเห็นข้อแตกต่าง2อันนี้ไหมลูก เห็นไหมคะ ระหว่างเด็กเพศชายกับเด็กเพศหญิง อายุ 13 ปี ใครต้องการพลังงานมากกว่ากันคะ เด็กผู้ชายต้องการพลังงานมากกว่านะคะ มากกว่าเท่าไหร่คะเนี่ย 400 กว่ากิโลแคลอรี่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปกินหักโหมสู้เด็กผู้ชายได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าเขากินแล้วเขาใช้พลังงานหมดของเขาไปเลยนะคะ แต่ถ้าเรากินเท่าเขากิน 2,800 แต่แล้วร่างกายเราเผาผลาญออกไปแค่เท่าไหร่ 2,355 แสดงว่าอีก กิโลพลังงาน 400 กว่ากิโลแคลอรี่ ก็เก็บสะสมกลายเป็นอะไรคะ ไขมันที่ใต้ผิวหนังเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนหญิงต้องระมัดระวังนะเวลากินอะไรนะคะ เราต้องกินให้เหมาะสมกับเพศกับวัยของเรานะคะทีนี้คุณครูมาดูข้อพิเศษอีกนิดนึงนะคะ เอาสรุปง่ายๆคือ เขาเรียกว่าอะไรลูกเพศชายเนี่ยก็คือใน1วันจะใช้พลังงานได้มากกว่าผู้หญิงนะคะ แล้วก็อายุที่ต่างกันนะคะ ก็มีผลในวัยเด็กในวัยรุ่นเนี่ยพลังงานเนี่ยต้องการมาก พอเข้าสู่วัยสูงวัยและวัยทำงานวัยกลางคนเนี่ยพลังงานจะเริ่มใช้ลดน้อยลงนะคะ และอันนี้คือลักษณะเด่นอีกอย่างที่ครูจะเพิ่มเติมคือเรื่องตรงนี้นะลูก หญิงที่มีครรภ์กับหญิงให้นมบุตรนะคะ ก็จะบวกพิเศษเข้าไป หมายความว่า สมมุติว่า ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เป็นพี่เราก็ได้ อายุ 30 ปีนะคะ อายุ 30 ปี ปกตินะคะ ปกติเนี่ยเขาจะได้ต้องการพลังงานใช้ 1,700 กิโลแคลอรี่ แต่บังเอิญพี่สาวเราเขาตั้งท้อง เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้ทานพลังงานอาหารที่ให้พลังงานแค่ 1,700 กิโลแคลอรี่ จะไม่พอ เขาจะต้องบวกเพิ่มเอาไว้สำหรับเลี้ยงดูลูกน้อยที่อยู่ในครรภ์อีกเท่าไหร่คะ 200 เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้อายุ 30 ปีนะคะ 30 ปีนะคะ ก็ต้องบวกเข้าไปนะคะ แสดงว่าเขาต้องได้พลังงานเท่าไหร่คะ 1,900 กิโลแคลอรี่นะคะ หญิง 30 ปีและมีครรภ์ใน 1 วันจะต้องการพลังงาน 1,900 กิโลแคลอรี่ดูเป็นนะ แต่ถ้าผู้หญิงคนนี้เป็นไงคะ คนเดิม เลิกมีครรภ์และคลอดออกมาให้นมบุตร ทีนี้เวลาให้นมบุตรพลังงานก็ต้องการมากขึ้น จะไม่ต้องการเพิ่มอีก 200 จะต้องการเพิ่มเท่าไหร่คะ 1,000 เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เขาต้องการพลังงานใน 1 วันของผู้หญิงคนนี้ก็จะเป็นไงคะ มากขึ้นนะคะ ก็คือเอา 1,700 กิโลแคลอรี่ บวกกับ 1,000 กิโลแคลอรี่ กลายเป็นเท่าไหร่คะ 2,700 กิโลแคลอรี่ นี่คือข้อพิเศษของนี้นะ ที่เพิ่มขึ้นมาในหญิงมีครรภ์กับหญิงให้นมบุตร ตารางตรงนี้ดูเป็นแล้วยังคะ ดูไปแล้วนะคะว่าคนในแต่ละวัยนะคะ ต้องการพลังงานต่างกัน และเพศที่ต่างกัน ก็ต้องการพลังงานในแต่ละวันที่ต่างกัน และผู้หญิงที่มีครรภ์ ผู้หญิงที่ให้นมบุตรอาจต้องการพลังงานที่มากกว่าคนปกติเข้าไปอีก บวกเพิ่มเข้าไปอีก โอเคนะคะ หลังจากนั้นคุณครูจะพามาดูตารางอีกตารางหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นตารางแสดงพลังงานที่เราใช้ในการทำกิจกรรมนั้นๆ 1 ชั่วโมง เราจะสูญเสียพลังงานออกไปที่ต่างกัน เพราะเราบอกอยู่แล้วว่าการต้องการพลังงานขึ้นอยู่กับเพศ ขึ้นอยู่กับวัย คุณครูอธิบายจบไปแล้ว ทีนี้ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เราทำ ถ้าบางคนทำกิจกรรมนอนหลับ กับทำกิจกรรมล้างรถ เห็นไหมคะ 2 กิจกรรมนี้ใช้แรงต่างกันแน่ๆ ใช้พลังงานต่างกันแน่ๆ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีตารางเทียบออกมาว่าใน 1 ชั่วโมง อันนี้คิดจากน้ำหนักตัวนะคะ น้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ถ้าคนนี้เขานอนหลับ 1 ชั่วโมงนะคะ เขาจะใช้พลังงานออกไปจากร่างกายของเขา เป็นผู้ชายด้วยนะ 1.05 กิโลแคลอรี่ ถ้าเขาน้ำหนักเท่าไหร่คะ 10 กิโลกรัม ก็แสดงว่าเขาใช้พลังงานออกจากไปได้เท่าไหร่คะ 10 กิโลประมาณ 10.5 กิโลแคลอรี่ เศษเท่ากับเศษเสี้ยวกะเพราไก่ไข่ดาวเขาหรือยัง นึกออกไหมกะเพราไก่ไข่ดาวเท่าไหร่ 600 กว่ากิโลแคลอรี่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้านอนหลับเนี่ยถือว่าเราแทบไม่ได้ใช้พลังงานอะไรออกไปเลย แต่ถ้าล้างรถนะคะ ล้างรถ 1 ชั่วโมง ถ้าเขาหนัก 10 กิโล พลังงานที่เขาขับออกไปจากร่างกายเขาจะหายไปประมาณ 30 กิโลแคลอรี่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมก็มีผลต่อการเผาผลาญพลังงานด้วย เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเราทำกิจกรรมที่เคลื่อนไหวมากๆ อย่างเช่นออกกำลังกาย ฟิตเนส ว่ายน้ำ เราก็จะมีการใช้พลังงานออกจากร่างกายเราเยอะ เราก็สามารถกินอาหารเข้าไปได้เพิ่ม แต่ถ้าเรามีพฤติกรรมที่เป็นคนไม่ค่อยขยับเขยื้อนร่างกาย วันๆไม่ออกกำลังกายเลย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรกินอาหารให้มันเกินความจำเป็นของพลังงานในแต่ละช่วงในแต่ละวัย เข้าใจไหมคะนักเรียน เข้าใจเนาะ เดี๋ยวต่อจากนี้จะเป็นตัวอย่างวิธีการคิดต้องเอาตัวเลขมาใช้หน่อยนะคะ พร้อมไหมเอ่ย ทีนี้ก็มาสู่เนื้อหาที่ต้องใช้ตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงนะคะ ต้องมีสูตรการบวกลบคูณหารเข้ามาเกี่ยวข้องนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนตั้งสตินะคะ แล้วฟังตามคุณครูนะคะ แล้วก็นักเรียนจะทำได้ แล้วก็เอาไปปรับใช้ได้ แล้วก็เอาไปทำโจทย์ในตอนสอบ O-NET ได้ด้วยนะคะ จากที่เราเรียนไปทั้งหมด เราจะเห็นว่าจากตารางจะเห็นว่าความต้องการพลังงานของร่างกายเนี่ยมันแตกต่างกันขึ้นอยู่กับเพศนะคะ วัยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันหรือว่าในแต่ละคนเนี่ยมันมากน้อยเท่าไหร่ ทีนี้เวลาที่เราเอามาคำนวณนะคะ หาพลังงานที่ มันจำเป็นต่อร่างกายของเราจริงๆแล้วมันเท่าไหร่หาได้จากเอาน้ำหนักตัวนะคะ คูณด้วยพลังงานที่ใช้ใน1ชั่วโมงนะคะ ต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัม แล้วก็คูณด้วยเวลาที่ใช้ในการทำกิจกรรม ฟังดูยากนะคะ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่า 1 เราดูจากตาราง แล้วเราเทียบได้เลยว่า อายุ 10-12 ปี ต้องการพลังงาน 1,700 กิโลแคลอรี่ อันนี้เรารู้อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ย เพศกับวัยเรารู้อยู่แล้วจากตารางแรกที่ครูให้ดู แต่ตัวที่มันจะต่างจริงๆที่เราต้องมาดูรายละเอียดจริงๆก็คือตัวเจ้าอะไรคะ ปริมาณกิจกรรมที่เราใช้เนี่ย ซึ่งเราต้องคิดจากอะไรคะ กิจกรรมที่เราทำนะคะ เทียบกับน้ำหนักตัว แล้วก็เทียบกับช่วงเวลาที่เราทำ เราถึงจะได้ตัวพลังงานเอาไปเพิ่มว่าจริงๆแล้วนอกจากพลังงานที่อยู่ในวัยในเพศของเราต้องการแล้ว เราทำกิจกรรมมาก เราก็บวกพลังงานที่เราต้องการมากเข้าไปได้อีกแต่ละวันฟังเดี๋ยวจะงงไปดูตัวอย่างทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะ การคำนวณพลังงานนะคะ ในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ คุณครูสมมุติเหตุการณ์แบบนี้แล้วกันนะคะเด็กชาย A คนนี้นะคะ ชู2นิ้ว อายุ 13 ปีนะคะ อายุ 13 ปีนะคะ มีน้ำหนักตัว 35 กิโลกรัมนะคะ ล้างรถ 2 ชั่วโมง ถามว่าเด็กชาย A เนี่ยใช้พลังงานในการล้างรถเนี่ยครั้งเนี้ยไปเท่าใด ก็คือเทียบจากสูตรนะคะ ก็คือน้ำหนักตัวคูณด้วยพลังงานที่ใช้ใน 1 ชั่วโมงต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม แล้วก็คูณด้วยเวลาที่ใช้ในการทำกิจกรรมนั้นๆ เพราะฉะนั้นน้ำหนักตัวเลขที่แทนค่าคือเท่าไหร่ลูก 35 เลขนี้นะคะ คูณด้วยพลังงานที่ใช้นะคะ ใน 1 ชั่วโมงนะคะ ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ใน A ทำอะไรลูก ล้างรถ เพราะฉะนั้นเราก็มาเทียบจากตารางล้างรถคืออันนี้ค่ะ บรรทัดนี้นะคะ ล้างรถ เด็กหญิงเด็กชาย เด็กชายถูกไหม ล้างรถเท่าไหร่คะ มองเห็นไหมคะเนี่ย 3.68 คุณครูก็เอา 3.68 มาคูณ เวลาที่ใช้ อันนี้คือเทียบจากเท่าไหร่คะ 1 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนจาก 1 เป็นอะไรคะ คูณเข้าไป 2 ชั่วโมง ถ้าล้างรถ 3 ชั่วโมงก็คูณเลข 3 เอาไปคูณกัน คูณคณิตศาสตร์ปกติเลยนะคะ ปรากฏว่าพลังงานที่ใน A ใช้ไปในการล้างรถ 2 ชั่วโมง เท่ากับ 257.6 กิโลแคลอรี่ โอ้โห ล้างรถตั้ง 2 ชั่วโมง ใช้พลังงานไปเท่าไหร่คะ 257.6 กิโลแคลอรี่ นักเรียนดู 200 ถ้าเมื่อเช้าใน A กินกะเพราไก่ไข่ดาวไป 1 จาน ได้พลังงานเท่าไหร่คะ 630 กิโลแคลอรี่ ล้างรถไป 2 ชั่วโมง พลังงานของกะเพราไก่ไข่ดาวหมดหรือยังคะเนี่ย ยังไม่หมดเลย เห็นไหมคะ <laughs> ยังไม่หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเลือกกินพิซซ่าเป็นไง โอ้โห ล้างรถได้อีกหลายชั่วโมงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ เวลาที่เรากินอาหารที่มันให้พลังงานมากๆ บางครั้ง ถ้าเราไม่ออกกำลังกาย มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นอันตรายต่อร่างกายของเราได้นะคะ นักเรียนมาดูซิ ล้างรถ 2 ชั่วโมง ใช้พลังงานไป 257.6 กิโลแคลอรี่ ใกล้เคียงกับเรากินอะไรเข้าไปคะเนี่ย ใกล้เคียงกับอะไร ปอเปี๊ยะ 1 จานยัง 300 เลย เฟรนช์ฟรายกล่องเดียว 300 ช็อกโกแลต 10 กรัม ช็อกโกแลตประมาณ 100 กรัม นิดนึง ประมาณนิดนึง 100 กรัม ช็อกโกแลตกล่องเล็กๆกล่องหนึ่ง เท่ากับเราล้างรถไป 2 ชั่วโมง คิดดูดีๆนะ จะกินอะไรเข้าไป คิดดูดีๆนะคะ ว่าเราเอาออกมันไหวไหมนะคะ นี่แค่ตัวอย่างนะ ทีนี้จริงๆเราคิดแค่นี้ไม่ได้นะคะ อุ๊ย ถ้าอย่างนั้นเราก็กินข้าว 1 จาน อิ่มไปหลายวันไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเราต้องไปดูต้นทุนเดิมที่เด็กชาย A เขาเป็นเด็กผู้ชาย ถูกไหมคะ ตารางนี้ไงลูก จำได้ไหมคะ เด็กชาย A นะคะ อายุ 13 ปี น้ำหนัก 35 กิโลกรัม ประมาณนี้ เขาต้องได้รับพลังงานอยู่แล้วเท่าไหร่ต่อวัน 2,800 ถูกไหมคะ ปกติเขาต้องได้รับพลังงานอยู่แล้ว 2,800 แต่วันนี้พิเศษล้างรถเข้าไปนะคะ ล้างรถเข้าไปอีก 257.6 กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งวัน อันนี้คือเครื่องหมายลูกน้ำนะ คุณครูพิมพ์ผิดอีกแล้วนะคะ วันนี้ทั้งวันนาย A จะได้รับพลังงานหรือว่าใช้พลังงานไปอยู่ที่ 3,057.6 กิโลแคลอรี่ อย่างนี้คิดแบบนี้นะคะ คือเอาพลังงานที่ในแต่ละเพศในแต่ละวัยนะคะ บวกกับพลังงานที่เราใช้นะคะ ถ้านาย A ไม่ได้ล้างรถอย่างเดียว ยังไปวิ่งได้อีกวิ่งใช้ไปอีก 300 ก็บวกเข้าไป เพราะฉะนั้นนาย A ก็จะกินอาหารได้มากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนอยากกินมาก นักเรียนก็ต้องเอาพลังงานออกไปมากๆด้วยการทำกิจกรรมเยอะๆ โอเคนะ เข้าใจนะคะ วิธีการไม่ยากนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็มาทดสอบบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้โจทย์เอาไว้ทดสอบเปลี่ยนจากเด็กชาย A มาเป็นเด็กหญิง B โอ้นะคะ เด็กหญิง B อายุเหมือนเดิมเลยลูก 13 ปี แต่ตัวใหญ่กว่านิดนึง น้ำหนัก 40 กิโลกรัม ทำอะไรคะ กิจกรรมของเด็กหญิง B นั่งอ่านหนังสือ โอ้โห แค่เห็นกิจกรรมแล้วสู้เด็กผู้ชาย A ได้ไหมเนี่ยนะคะ อ่านหนังสือ 2 ชั่วโมง ถามว่าเด็กหญิง B ต้องใช้พลังงานใน 1 วันกี่กิโลแคลอรี่ อ่ะ โจทย์แบบนี้นะคะ โจทย์แบบนี้นะ นักเรียนลองเอาสมุดขึ้นมานะคะ มาคิดหาคำตอบให้คุณครูซิว่าใน 1 วันเนี่ยเด็กหญิง B ต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ ดูซิคะ เขาต้องใช้พลังงานมากหรือน้อยกว่าเด็กชาย A อ่ะ คุณครูให้เวลาคิดสัก 5 นาทีน่าจะทันนะคะ อ่ะ ลงมือคิดได้เลยค่ะ เอาสมุดขึ้นมา อ่ะ คุณครูกลับมาแล้วนะคะ กลับมาพร้อมกับเฉลยนะคะ ของเด็กหญิง B นะคะ ว่าใน 1 วันใช้พลังงานนะคะสำหรับกิจกรรมอ่านหนังสือ 2 ชั่วโมงเนี้ยเท่าไหร่นะคะ นักเรียนน่าจะเห็นคำตอบแล้วนะ สุดท้ายเราจะได้คำตอบอยู่ที่ 2,447.8 กิโลแคลอรี่ ใครได้ตัวเลขเหมือนคุณครูไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะนะ เพราะว่าไม่ยากนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูคุณครูซ้ำอีกทีนึงนะคะ วิธีการให้นักเรียนดูตรงบรรทัดนี้ก่อนนะคะ ให้เราดูค่าพลังงานที่ใช้ในการอ่านหนังสือของเด็กหญิง B ก่อนนะคะ ก็ที่มาก็คือมาจากเอาน้ำหนักตัวนะคะ น้ำหนักตัวของเด็กหญิง B เท่าไหร่คะ 40 ก็เอา 40 คูณด้วยพลังงานที่ใช้ในกิจกรรมนั้น 1 ชั่วโมงนะคะ 1 ชั่วโมงของเด็กหญิง B นักเรียนดูให้ดีนะ ระวังโดนหลอกนะคะ คอลัมน์นี้ชาย คอลัมน์นี้หญิง เพราะฉะนั้นเราดูตรงนี้นะคะ แล้วก็มาดูกิจกรรมทำอะไรคะเนี่ย นั่งพักอ่านหนังสือ นั่งพักอ่านหนังสือจืดลากมาเจอตัวเลขที่เราจะนำไปคูณคือเท่าไหร่คะ 1.16 อันนี้คือคิด 1 ชั่วโมง แต่เด็กหญิง B อ่านหนังสือกี่ชั่วโมงคะ 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวนี้ก็คูณด้วย 2 เอาไปคูณเรียบร้อยผลลัพธ์ออกมา อ่านหนังสือใช้พลังงานไปทั้งหมด 92.8 กิโลแคลอรี่นะคะ อ่านหนังสือ 2 ชั่วโมง แต่ทีนี้ตอบตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่าเด็กหญิง B เป็นเด็กหญิงที่มีอายุ 13 ปีใน 1 วันนะคะ ต้องได้รับพลังงาน 2,355 จากตารางนะคะ เราก็เอามาบวกกับตัวเลขคุณครูผิดแล้ว ตัวนี้ต้องเป็นเท่าไหร่คะเนี่ย 92 นะคะ ลืมแก้ตัวเลขนะ ขออภัยนะลูกนะ ตรงนี้ต้องเป็น 92 นะคะ จุด8นะคะ 92.8 กิโลแคลอรี่ พอบวกออกมาจะได้ตัวเลขเท่ากับ 2,447.8 กิโลแคลอรี่ โอเค เข้าใจตรงกันนะคะ วิธีการก็คือถ้าเด็กหญิง B ไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งวันนะคะ จะต้องการพลังงานเพียงแค่ 2,355 กิโลแคลอรี่ต่อวัน แต่เด็กหญิง B นะคะ ใช้พลังงานในการนั่งอ่านหนังสืออีก 2 ชั่วโมง ก็เลยบวกพลังงานเพิ่มเข้าไปอีก 92.8 เพราะฉะนั้นใน 1 วันนี้เด็กหญิง B ใช้พลังงานรวมไปทั้งสิ้นนะคะ 2,447.8 กิโลแคลอรี่ เพราะฉะนั้นเด็กหญิง B ก็ต้องกินอาหารที่อยู่ในปริมาณแคลอรี่เท่านี้ ถ้ากินมากกว่านี้ แสดงว่าเราใช้พลังงานของวันนั้นหมดไหมคะ ไม่หมดก็จะเหลือสะสมนะคะ ไม่ดีต่อร่างกาย ควรใช้ให้เพียงพอนะคะ ควรทานอาหารให้เพียงพอต่อความต้องการของพลังงานในแต่ละวัย แต่ละเพศ แล้วก็แต่ละกิจกรรมของที่ทำ โอเคนะคะ วันนี้น่าจะเข้าใจนะคะ คุณครูก็จะทิ้งท้ายเหมือนเดิมนะคะ ด้วยการทำแบบฝึกหัดนะคะ มีโจทย์ให้คิด อีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีการถามตอบเล็กน้อยเพื่อเป็นการทบทวนความรู้เกี่ยวกับสารอาหารกับพลังงานนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้เวลานักเรียนทำนะคะ และตอนท้ายนะคะ ถ้ามีเวลาเหลือก็เดี๋ยวเฉลยกันท้ายชั่วโมงนะคะสำหรับในวันนี้คุณครูก็จะลานักเรียนไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ